ทางหลวงหมายเลข สองสามเจ็ดแปด สายอำเภอจอมพระถึงบ้านไทรงาม เป็นโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงระหว่างทางหลวงสายหลักในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์ อีกทั้งเป็นเส้นทางเชื่อมเข้าสู่ท่าอากาศยานบุรีรัมย์ซึ่งเป็นท่าอากาศยานที่สำคัญของภูมิภาค กรมทางหลวงโดยสำนักสำรวจและออกแบบจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาให้ดำเนินการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการปรับปรุงทางแยกระดับพื้นจุดตัดทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่กับทางหลวงหมายเลขสองสามเจ็ดแปดแยกศรีจอมพระเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่งอำนวยความสะดวกปลอดภัยทำให้การเดินทางเกิดความคล่องตัวรวดเร็วและมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น สำหรับรูปแบบพัฒนาโครงการออกแบบเป็นทางแยกแบบจัดช่องจราจรด้วยเกาะร่วมกับการใช้สัญญาณไฟจราจรพร้อมจัดแบ่งการจราจรบนช่องทางหลักและพัฒนารูปแบบทั้งในช่วงทางหลวงหมายเลขสองสามเจ็ดแปดและช่วงทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่ให้สามารถอำนวยความสะดวกและความคล่องตัวให้แก่ผู้ใช้รถและถนนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังได้ออกแบบอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยต่างๆระบบระบายน้ำและระบบไฟฟ้าแสงสว่างเพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นรวมทั้งออกแบบสถาปัตยกรรมเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวสร้างทัศนียภาพอันสวยงามบนท้องถนน ที่ปรึกษาได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลสำรวจและเก็บตัวอย่างเพื่อนำมาประกอบการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นหรือ ไอ อี อี ซึ่งพบว่ามีปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญรวม ยี่สิบสาม ปัจจัยครอบคลุมทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทั้งสี่ด้านและที่ปรึกษาได้ดำเนินการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในขั้นรายละเอียดหรือ อี ไอ เอ เพื่อกำหนดร่างมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมและร่างมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมครอบคลุมทั้งในระยะเตรียมการก่อสร้างระยะก่อสร้างและระยะดำเนินการ ตลอดระยะเวลาของการศึกษาโครงการกรมทางหลวงได้ให้ความสำคัญต่อการเปิดให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบและร่วมแสดงความคิดเห็นจึงจัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่องควบคู่กับการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อให้ได้มาซึ่งรูปแบบที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการประชาชนรวมทั้งลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นให้มากที่สุด เมื่อโครงการแล้วเสร็จจะทำให้การสัญจรสะดวกรวดเร็วรองรับปริมาณการจราจรและการขนส่งได้มากขึ้นส่งเสริมการขยายตัวทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและโลจิสติกส์กระจายความเจริญจากศูนย์กลางสู่ภูมิภาคพัฒนาเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน